ยีนในมือผมนี้นะครับคือยีน Levi's 501 Made in USA นะครับที่ห่างหายไปจากช็อปไทย 7-8 ปีนะปัจจุบันนำกลับเข้ามาขายแล้วที่ช็อปไทยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลย เริ่มจากตัวป้ายหนังก่อนนะครับ ป้ายหนังเนี่ยเป็นป้ายหนังแบบรีวายแท้ๆเลยนะครับ เป็นป้ายหนังแล้วก็ปั๊มโลโก้สีแดงนะครับ จมเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นตัวอักษร 501 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น L 34 ขายาว 32 นะครับผม โอเค และนี่ก็จะเป็นป้ายกระดาษนะครับ ที่เคลมว่าเป็น 501 Original นะครับ กระบวนการตัดเย็บทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นการตัดเย็บแบบ Original ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้าย flasher นะครับ เขียนว่า Levi's Made in USA นะครับ กระเป๋าด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลายกระเป๋าหลังแบบปีกนกมีจุดตัดเพชรนะครับผม แล้วก็มีการเย็บ bar tack สีเข้มด้านบนนะครับ Red Tab ตัวนี้นะครับจะเป็น Red Tab แบบ Premium E นะครับ เป็น E ตัวใหญ่แบบนี้ ทีนี้มาดูตรง ปลายขาครับ ปลายขาเนี่ยจะเป็นริมโพ้งนะครับ เนื่องจากว่าใช้เครื่องทอแบบหน้ากว้างแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นริมโพ้งแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการเย็บลูกโซ่นะครับ ด้วยด้ายสีทอง หลังจากนั้นเรามาดูตรงนี้ครับ coin pocket coin pocket เนี่ยนะครับก็เป็น coin pocket แบบ original เลยนะครับ แล้วก็มีการตีหมุดทองแดงนะครับผม โอเค ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ กระดุม กระดุมก็เป็นกระดุม 5 เม็ดแบบรีวายนะครับ แต่อยากให้สังเกตกระดุมเม็ดบนนะครับ ปักตัวเลข 5244 เอาไว้นะครับ ซึ่งเป็นเลขโรงงานของทางรีวายที่ USA นะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับตัวนี้นะครับจะเป็นป้ายที่บอกว่าเป็น Levi's Premium นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราแยกได้ชัดเจนระหว่าง Levi's Premium กับ LVC นะครับผม โอเค ทีนี้มาดูอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นป้าย tag ที่เขียนว่าเป็น Made in USA นะครับ ก็จะเป็นธงชาติอเมริกาแบบนี้นะครับ ป้ายนี้ขลังมากๆ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ ตัว care tag care tag เนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ เนี่ยครับเขียนไว้เลยนะครับว่าเป็น Made in USA นะครับ แต่ว่า นำเข้าวัสดุนะครับ แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์นะครับ แล้วก็ตัวผ้าเนี่ยนะครับมาจากแหล่งอื่นๆนะครับผม ทีนี้มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเลขรหัส ของยีนนะครับ อันนี้คือรหัส 501 นะครับ ส่วน 2454 เนี่ยคือรหัสผ้านะครับ ส่วนวันที่ผลิตนะครับจะเป็นสัปดาห์ที่ 38 นะครับของปี 2023 นะครับ ส่วนเลขโรงงานเนี่ยก็จะเป็น 05244 นะครับ ซึ่งจะเป็นโรงงานปัจจุบันที่ทาง รีวายใช้ในการเย็บแล้วก็ประกอบยีนที่อเมริกานะครับผม โอเคครับ แล้วก็จะมี tag อีก 2 อันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น tag Made in USA สวยๆ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ tag 501 Original สวยๆ แบบนี้นะครับ โอเคครับ จบแล้วเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามีรีวิว Made in USA อีก 2 ตัวนะครับ ฝากติดตามนะครับ บ๊ายบายครับ
Echo.